สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแนะนำหนังสือประจำสัปดาห์นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็ใกล้เข้าสู่วันแรงงานแล้วนะคะ ห้องสมุดของเราก็มีหนังสือดีๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยค่ะ ใครที่กำลังรู้สึกว่าช่วงนี้เหนื่อยเป็นพิเศษ หรือเบื่อกับอะไรเดิมๆ ต้องการแรงบันดาลใจใหม่ๆ ลองหันมาอ่านหนังสือดูบ้างนะคะ แก้เบื่อได้แถมยังได้ความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเองอีกด้วยค่ะ สัปดาห์นี้ห้องสมุดจึงขอแนะนำหนังสือห้าเล่มสำหรับจุดไฟให้คนทำงานที่กำลังจะหมดไฟ ให้กลับมาลุกโชนอีกครั้ง ถูกตาต้องใจเล่มไหน ไปลองหาอ่านกันได้เลยค่ะ มากันที่เล่มแรกเลยนะคะ ชื่อเรื่องว่าเราทำงานอย่าปล่อยให้งานทำเรา In Place of Wasting Time ผู้เขียนคือเอลัน ไลท์แมน ผู้แปลคือโตมรสุขปีชา จากสำนักพิมพ์ Salt Publishing ค่ะ หนังสือเล่มนี้ว่าด้วยเรื่องประโยชน์ของการเสียเวลา นั่นก็คือการปิดมือถือ การปิดหน้าจอทุกชนิด การปิดการติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอก แล้วลองคิดว่าทุกวันนี้คุณมีเวลานั่งอยู่เฉยๆวันละกี่นาทีในโลก สี่จุดศูนย์ ที่เต็มไปด้วยการสื่อสารล้นเกินอย่างเช่นปัจจุบัน การนั่งนิ่งๆอยู่กับตนเอง ถูกมองว่าเป็นการเสียเวลา แต่การเสียเวลานั้นมันเลวร้ายขนาดนั้นจริงหรือไม่ หนังสือเล่มนี้จะพาทุกคนไปพบกับคำตอบค่ะ แล้วจะพบว่าบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นการเสียเวลา อะไรบางอย่างอาจจะเป็นโอกาสเข้าสู่การได้อะไรสักอย่างกลับมาแทน มาต่อกันที่เล่มที่สองนะคะ หนังสือดีๆอีกเล่มจากสำนักพิมพ์ Salt Publishing ค่ะ ชื่อเรื่องว่าเราทำงานแล้วได้อะไร Pay off the Hidden Logic That Shape Our Motivation เขียนโดยแดนอาลีลี แปลโดยสฤณีอาชวนันทกุล หนังสือเล่มนี้ชวนเรามาอ่านมาหาคำตอบค่ะว่าเราทำงานไปทำไม อะไรคือแรงจูงใจให้คุณมาเช้า กลับดึก หอบงานกลับไปทำที่บ้านในวันเสาร์อาทิตย์ ตอบอีเมลตอนพักร้อน และทำภารกิจยากเย็นอีกล้านอย่าง แม้งานจะหนักหนาสาหัส แม้เราจะเหนื่อยแสนเหนื่อย แต่หลายคนก็ยังมีแรงลุกขึ้นมาทำงาน และทุ่มเทจนสุดพลัง หนังสือเล่มนี้จะให้คำตอบกับผู้ที่หมดกำลังใจ และนำสิ่งที่ได้รู้ไปประยุกต์ใช้ได้ค่ะ เล่มที่สามค่ะ ชื่อเรื่องว่า ถ้าไม่รู้คงไม่รอด ผู้เขียนคืออภิชาติขันธวิถี จากสำนักพิมพ์ Move Publishing ค่ะ เวลาที่เราได้ยินคำว่ามนุษย์เงินเดือน หรือมนุษย์ออฟฟิศ ก็คงจะมีความคิดเหมือนๆกันว่า เป็นกลุ่มคนที่รวมตัวกันเพื่อทำภารกิจของบริษัท เป็นมดงานที่สวมยูนิฟอร์มแบบเดียวกัน มีจุดมุ่งหมายที่คล้ายๆกัน คือได้เลื่อนตำแหน่งเงินเดือนเยอะขึ้น หนังสือเล่มนี้เต็มไปด้วยมุมมองที่หลากหลาย เหมาะกับคนทำงานทุกวัยที่มีคำถามในใจ หรืออยากรู้ว่าองค์กรแบบนี้ทำไม บริษัทต้องการอะไรจากเรา บางวันอะไรที่แย่ๆ สาระหนังสือจากเล่มนี้จะช่วยให้คุณรอดก็เป็นได้ค่ะ เล่มที่สี่ เป็นหนังสือรวมเล่มของปลาวาฬไม่ไปทำงานค่ะ จากสำนักพิมพ์สุนทรภู่พับลิชชิ่ง เป็นเรื่องเล่าประสบการณ์การทำงานตรงของปลาวาฬ จากคนรอบข้างในโลกของการทำงานแห่งแฟนตาซี ที่คนทำงานต่างแปลงร่างเป็นหอยกวาง ราชสีห์ ปลาหมึก และต่างๆ เพื่อพยายามพัฒนาสายพันธุ์ให้สูงขึ้นไป เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ให้อยู่รอด ปลาวาฬได้ถ่ายทอดวิธีแบ่งปันความสุข ความทุกข์กับเพื่อนที่กำลังมีชีวิตอยู่ในโลกใบเดียวกัน บนเส้นทางที่ผ่านมาในช่วงเวลานั้นๆ ซึ่งกลายเป็นเพียงหนึ่งเรื่องที่ผ่านพ้นไป ชีวิตก็เป็นเรื่องธรรมดาที่สุดที่ทำให้คิดได้ ให้มายิ้มกว้างๆแบบปลาวาฬที่ไม่เคยทำงานกันค่ะ และเล่มที่ห้า ชื่อเรื่องว่า Super Productive เขียนโดยลวิทย์ หาญอุตสาหะ จากสำนักพิมพ์คูการอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ได้ผลดีที่สุด ไม่ใช่เพียงแค่อ่านแบบเพลิดเพลินนะคะ แต่หากความสนุกคือการได้ลองนำวิธีต่างๆ ไปปรับใช้ในชีวิตจริง ความเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้น หลังจากนั้นก็จะค้นพบศักยภาพที่ซ่อนเร้นภายในของตนเอง หนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมเทคนิคเพื่อดึงศักยภาพของคนคนหนึ่งออกมา ซึ่งเป็นเทคนิคที่สำคัญ และหนังสือเล่มนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานการใช้ชีวิตให้กับผู้อ่าน ขอให้มีความเพลิดเพลินกับการอ่านและนำไปใช้กับชีวิตจริงค่ะ สำหรับใครที่ได้อ่านหนังสือเล่มไหนแล้วรู้สึกว่ามีพลังเกิดขึ้น ก็ช่วยกันบอกต่อได้นะคะ ถ้าสนใจอยากจะอ่านเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปค้นหาได้ที่เว็บไซต์ของห้องสมุดค่ะ library dot n r r u dot a c dot t h ค่ะ หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามช่องทางที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้ก็ได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Nrru Library Service ค่ะ จะได้ไม่พลาดการแนะนำหนังสือดีๆนะคะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ